แม้ว่าทั้งสองประเทศ ไม่ว่าไทยหรือกัมพูชาจะมีความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความมั่นคงในระดับภูมิภาคอยู่บ้าง แต่ความขัดแย้งเชิงประวัติศาสตร์ยังคงปรากฏออกมาเป็นระยะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายต่างต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองภายใน วิดีโอนี้จะพาไปดูว่าปัจจุบันธุรกิจไทยในกัมพูชายังดำเนินกิจการอยู่กี่ราย ธุรกิจประเภทไหนที่ลงทุนมากที่สุด และวัฒนธรรมการทำงานของชาวกัมพูชาในธุรกิจของคนไทยเป็นอย่างไร อย่างแรกเรามาดูกันก่อนว่านักธุรกิจไทยลงทุนด้านไหนในกัมพูชาบ้าง โดยข้อมูลจาก เอ็น บี ซี และ ซี ดี ซี เปิดเผยว่าธุรกิจไทยที่ลงทุนในกัมพูชามีสัดส่วนอยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วย การค้าและการบริการ เช่น ธุรกิจค้าปลีก ร้านอาหารแบรนด์ไทย และธุรกิจบริการ ธุรกิจทางด้านการเกษตรและแปรรูปเกษตร เช่น การลงทุนในพืชเศรษฐกิจ โรงงานน้ำตาล และการแปรรูปอาหาร ธุรกิจเครื่องดื่ม เช่น โรงงานผลิตเครื่องดื่ม ธุรกิจวัสดุก่อสร้าง เช่น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างและปูนซีเมนต์ อีกทั้งยังมีธุรกิจด้านพลังงานหมุนเวียน เช่น โซลาร์เซลล์ และธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เปิดเผยว่า มีธุรกิจไทยที่ดำเนินกิจการอยู่ในกัมพูชา มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้า ราย แบ่งประเภทการจดทะเบียนเป็นบริษัท เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ยี่สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และบริษัทมหาชนจำกัด ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่าทางธุรกิจสูงถึง ยี่สิบสองจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาท แล้วลูกจ้างกัมพูชาที่ทำงานในธุรกิจของคนไทยล่ะ พวกเขามีวัฒนธรรมการทำงานอย่างไรบ้าง จากงานวิจัยที่มีชื่อว่าวัฒนธรรมธุรกิจไทยในบริบทสังคมวัฒนธรรมกัมพูชา อธิบายไว้ว่าสังคมกัมพูชามีความเหลื่อมล้ำทางอำนาจต่ำ ซึ่งหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่นิยมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ซึ่งนักธุรกิจไทยหลายคนเห็นว่าควรกระจายอำนาจให้กับพนักงานชาวกัมพูชา แต่บางคนก็ยังลังเล เพราะมองว่าขาดคนที่มีความสามารถเพียงพอในการบริหาร สังคมกัมพูชาให้ความสำคัญกับการทำงานแบบกลุ่ม มากกว่าการทำงานแบบคนเดียว ซึ่งสอดคล้องกับมุมมองของนักธุรกิจไทย ที่เชื่อว่าการสนับสนุนกิจกรรมกลุ่ม จะช่วยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และแม้ว่าโดยรวมแล้วสังคมกัมพูชาจะดูให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางเพศ แต่ในทางปฏิบัติผู้ชายยังคงมีบทบาทสูงกว่าเพศหญิงอยู่มาก วัฒนธรรมกัมพูชา ผู้คนยังยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงได้ดี และนักธุรกิจไทยยังมองว่าการลงทุนในกัมพูชานั้นมีความเสี่ยงที่ต่ำและไม่ซับซ้อนมากเมื่อเทียบกับบางประเทศในภูมิภาคเดียวกัน อีกทั้งคนกัมพูชา ไม่เน้นแผนการในระยะยาวมากนัก และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้ส่งผลในบางครั้งที่ข้อผูกพันในการทำงานระยะยาวอาจเป็นอุปสรรคในการทำงานได้